มึงถามอะไรหน่อยสิ
อะไรคะคุณเธอ
อยากถูบ้านจริงๆเวลาไหนอ่ะ
เอาจริงๆว่าอยากถูบ้านจริง ๆ คือเวลาที่เรารู้สึกว่า เราทำเพราะเราอยากทำอ่ะ คือไม่ใช่เวลาที่ผัวด่าหรือว่าไม่ใช่เวลาที่ผัวบังคับให้ทำอ่ะ เวลานั้นแหละที่ที่กูอยากทำ
งั้นกูคาดว่าน่าจะเดือนละครั้งละมั้งเนี่ย
เฮ้ยทำไมมึงพูดเหมือนคนอื่นเลยวะใครๆก็พูดแบบนี้เนี่ย เห็นหน้ากูแล้วทำไมกูเป็นคนขี้เกียจเหรอ แต่เอาจริงๆ ถ้าใคร คือจริงๆกูเป็นคนขยันนะ แต่จริงๆไอ้ไอ้ไม้ถูไม้ถูพื้นเนี่ยเขาก็ทำมาสำหรับคนขี้เกียจจริงๆนะ เพราะอะไร เพราะว่าเราสามารถมีน้ำใส่นี้เหมือนเหมือนเตารีดไอ้น้ำอ่ะที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบอ่าถูแป๊บนึงแห้งแล้วต้องไปชุบน้ำใหม่เงี้ยก็คือเรามีน้ำตรงนี้เราก็สามารถฉีดแล้วก็น้ำออกทุกคน คือคงไม่เห็นนะนะ แต่ว่าน้ำจะออกตรงนี้เลย ก็คือน้ำจะออกระหว่างที่เราถูนี้แล้วก็บวกกับที่ถูเนี่ย มันสามารถที่จะแบบหมุนได้อ่าสามร้อยหกสิบองศา เราสามารถ อ่าถูแบบซอบเล็กๆใช่ไหมก็ทางนี้เลย หรือว่าใหญ่ก็ทางนี้เลยอย่างเงี้ยคือมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาที่เจ๋งๆเลยนะ ก็คือนี่ เราเอาผ้าใส่ตรงเนี้ยคือผ้าเขาจะมีมาพร้อมเอาผ้าใส่ตรงนี้ เวลาที่เราจะเอาผ้าไปซักเนี่ยก็คือแกะให้ผ้าไปซักคือกันแกะอะไรก็ง่ายอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบไม่ต้องเอาไปทั้งหมดมันดูเกะกะวุ่นวายอ่ะมันก็เลยเหมาะกับ คนขี้เกียจแต่จริงๆกูไม่ได้ขี้เกียจนะกูบอกก่อนใครๆก็พูดอย่างนั้นอ่ะมีแต่คนใส่ร้ายกู